สวัสดีครับอยู่กับผมน้าท๊อปวันนี้ก็ออกเดินทางมาไกลนะ100 กว่ากิโลนะครับ ที่เรามาก็เป็นแม่น้ำท่าจีนที่บางปลาม้านะครับพอดีว่าเดินทางมาหาพี่ที่รู้จักกันนะเขารับเหมา ก่อสร้างอยู่ที่บางปลาม้านะครับก็เลยมาเที่ยวหาแกบอกหลังบ้านเป็นแม่น้ำยังสวยเลยบอกถ่ายรูปมายั่วโอ้โหเราก็ใจขึ้นนะโดนยั่วไม่ได้อยากจะมาลองครับผมก็เลยชวนน้าต้นแล้วก็น้าเล่นะมาลองกันอันนี้มาถึงก็ประมาณช่วงบ่ายๆนะครับก็เลยลองตกขนมปังแล้วก็ตกไส้เดือนนะครับน้าต้นก็เตรียมขนมปังมา แล้วก็น้ำหวานสูตรเด็ดนะนี่ก็คือผลงานที่ได้นะครับก็ได้หลายตัวอยู่ไม่ค่อยได้ถ่ายเป็นปลาขยงแล้วก็ปลากระมังนะครับนี่ครับผมขนมปังที่ เราจะมาตกกันวันนี้นะครับเหยื่อขนมปังชุบกับน้ำหวานนะครับ น้ำหวานก็ทำเองนะสูตรโบราณโทรไปถามพี่ว่าใช้อะไรบ้างก็แกก็บอกมาถ้าใครอยากจะรู้สูตรก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมนี่ครับบรรยากาศนะที่เราตก น้ำเหมือนไหลเบาๆนะแต่โยนตะกั่วลงไปนี่ไหลมารวมติดตอกันเต็มเลยตรงนี้ตอเยอะมากนะตรงหน้านี่เสียตะกร้อไป หลายลูกอยู่เหมือนกันนะทั้งตะกร้อทั้งตะกั่วนะฝั่งโน้นน้ำน่าจะเบานะ เดี๋ยวต้องลองดูนะครับว่าจะเป็นยังไง หลังจากที่น้าต้นนะครับตีไปไม้แรกโอ้โหไม่ถึงนาทีครับดึงกินเลยปลาสังกวาดนะไซส์สวยอยู่เหมือนกัน กินง่ายมากนะถ้าเจอฝูงมัน ไอเราก็เห็นน้าต้นได้นะครับก็เลยอยากลองทำตามนะครับผม <laughs> รีบหมุนเหยื่อขึ้นมาแล้วก็ใส่เป็นขนมปังนะครับแล้วก็ชุบกับน้ำหวานที่เราทำเองมา ลองดูเผื่อมันจะได้นะครับ หลังจากตีอยู่หลายไม้นะครับด้วยเหยื่อขนมปังเราก็เปลี่ยนมาเป็นไส้เดือนนะครับ แล้วก็นี่ครับปลาหลาดกระทิงนะครับที่เราได้มาตอนแรกนึกว่าปลาเล็กตอดนะครับที่ไหนมันฮุบเหยื่อไปกลืนลงไปยังท้องนู่นตัวนี้ก็ต้องตัดนะครับแล้วก็ผูกเบ็ดใหม่ ปลาก็กินเรื่อยๆนะครับนี่ได้เล่ได้มาปลากระมังนะครับแต่ก็ไม่ถือว่ามันกินถี่นะครับก็นานๆกินทีนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะสูตรเหยื่อเราหรือเปล่าหรือว่าเป็นเพราะ น้ำมันขึ้นนะหรือว่าปลามันไม่ค่อยมีก็ไม่แน่ใจนะก็มาลองตกชิวๆครับคิดว่ามาเที่ยวพักผ่อนเปลี่ยนบรรยากาศนะครับผม นี่ครับพอดีว่า เหลือบไปดูเห็นเรืออยู่เป็นชาวบ้านอยู่ข้างๆนะครับก็เลยลองไปเดินถามดูก็แกบอกเอาไปตกได้นะเรือลำนี้นั่งได้2คนนะครับอันนี้ก็วางแผนไว้ว่า ตอนกลางคืนนะครับว่าจะไป หย่อนปลากดดูนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็ลองไปติดตามกันนะครับแต่ไม่รู้ว่ามันจะกินหรือเปล่านะลองไปติดตามดูครับตอนคืนเดี๋ยวเจอกัน พอในช่วงเย็นๆนะครับฝั่งที่เราตกตอนแรกแดดมันส่องก็เลยย้ายมาอีกที่หนึ่งนะครับใกล้ๆกันไม่ห่างกันมากนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นพวกกำแพงที่เขาทำกั้นน้ำไว้ สวยมากนะที่พูดถึงถ้าเป็นหมายแบบนี้ ลองกันดูนะครับว่าจะมีตัวไหม นานๆกินทีก็ยังพอมีลุ้นนะครับ หมายธรรมชาติ มันไม่รู้ว่าปลาอะไรมันจะมากิน ปลามันหลากหลายเนาะ บางทีก็เงียบ บางทีก็กินเอาดื้อๆนี่ครับก็ในช่วงเย็นๆนะครับ ผมก็ มาทำลาบปลากินกันนะ ปลาเป็นปลาตะเพียนปลากระมังนะ พี่เขาใส่ตะข่ายแช่เย็นไว้นะครับ นี่ก็เอามาปิ้งแล้วก็เอามา สับแล้วลาบนะ เอาไปกินเป็นกับข้าวเย็นนี้นะ กับข้าวแล้วก็กับแกล้มอันนี้น้องนะ น้องที่มาทำงานด้วยกัน ก็เป็นคนบ้านเดียวกันนะครับ แล้วก็พี่อีกคนหนึ่งก็เตรียมไปลงข่ายนะ ไปรอลุ้นครับก็ว่าทำกิจกรรมอะไรสนุกสนุกกันไปก็เที่ยวพักผ่อนตกปลาอะไรก็ว่ากันไปนะครับ บรรยากาศชิลๆในส่วนนี้ก็กำลังเตรียมสถานที่ตกปลาแล้วก็กางเต็นท์นอนกันนะ นาเล่ก็กางเต็นท์กับน้าแบนกางเต็นท์เนี่ยบริเวณนี้เนี่ย เตรียมของอะไรกัน จะกางโต๊ะอะไรแคมปิ้งกันตรงนี้นะครับเอาบรรยากาศยามเย็นตอนพระอาทิตย์ตก นี่ก็เป็นผลงานยามเย็นนะครับที่พี่เขาตกอยู่ริมน้ำผมแอบไปดูเหยื่อที่พี่แกใช้นะเป็นกุ้งตัวใหญ่ๆนะครับเราเอานำมาหั่นแล้วก็เกี่ยวกับเหยื่อ แล้วก็ใช้ขนมปังนะปั้นใส่ตะกร้อ มาอีกแล้วครับ สังกเวิร์ดไซส์ดีอยู่ กินเรื่อยๆแบบนี้ก็มันอยู่ แต่ตอนหัวค่ำก็มหากรรมยุงจะเริ่มมาแล้วครับ ดงยุง <laughs> เป็นฝูง พี่เขาบอก
กลางแล้วก็พร้อมเก็บด้วย
นี่ครับ เดี๋ยวจะกางเต็นท์นอนกันตรงริมน้ำตรงนี้แหละ แคมปิ้งชิวๆ แต่ถ้าฝนตกต้องรีบออกนะ รถติดเลย ลองดูคืนนี้จะมีปลาไหม ปลากดนะ เจอปลากดใหญ่
ไม่กี่เหลี่ยมอะยังลอยมาอยู่วะ
พอในช่วงเย็นๆนะครับ ปลาก็เริ่มมากินเหยื่อ อันนี้เป็นเหยื่อไส้เดือนนะครับผม ปลาขยง กินริมๆนะ ไม่กินไกลนะ กินตามชายป่า นี่ครับ ตอนกลางคืนมาก็กินต่อเนื่องนะ เป็นเหยื่อกุ้งบ้าง ไส้เดือนบ้างนะครับ นี่ปลาขยงก็ไซส์ดีอยู่นะ ปลาขยงเยอะมากครับแถวนี้ มาดูผลงานนะครับ ตอนยามเย็นนะ ก็ได้หลายตัวอยู่นะ พูดถึง ช่วงเช้าก็เอาไปแช่ไว้แล้วเรียบร้อย อันนี้เป็นช่วงเย็นนะครับนี่ได้เกือบ10ตัวอยู่เหมือนกัน ปลาขยง แล้วก็ปลาสังขวาสนะ ได้เรื่องอยู่ นี่ครับ ตอนนี้มาลงเรือครับผม พอดีว่ามีลุงเขาให้เอาเรือมาลองมา ตกอยู่ ถ้ารู้มีเรือนี่เตรียมแบบน้ำแดงหมู มาอ่อยแล้วนะ โครงไก่ อ่ะลองดูครับผม ถ้าไม่ work ก็ ขึ้นไปฝั่ง ไม่มีน้ำแดงมาอ่อย มาแล้วครับผมขยง ไม่เจอปลากด ไม่รู้มีไหมมันกัดอยู่ในป่าเลย อยู่ในฝักตบเนี่ย เจอแต่ปลาขยงครับไม่เจอปลากดเนี่ยไม่มีน้ำแดงมาล่อ โอ้โหมาแล้วครับขยงครับผม ก็ไซส์ดีอยู่นะได้ตกใส่ปลาแล้วตกใส่เหยื่อแล้ว ลองปักเลยขวดนะ มาแล้วครับ ไอ้แหยงเยอะจริงๆเลยหมายแถวนี้ ไม่เจอไอ้กดเลย ลองลงเรือไป ก็เจอปลาขยง 3-4 ตัวไม่เจอปลากดเลยครับไม่มีน้ำแดงมาอ่อย แต่ปกติมันน่าจะมีรับแขกบ้างนะ ไม่รู้เหมือนกัน ผลงานตอนกลางคืนก็ พอมีตัวให้เห็นนะครับ แต่ก็ไม่ถือว่าเยอะเท่าไหร่ ส่วนใหญ่จะเป็นปลาขยงแล้วก็ปลาสังขวาส ได้อยู่แต่ไม่เจอปลากดใหญ่ มันสวนน้ำขึ้นไปหรือเปล่าไม่รู้ ขนาดลงเรือไปยังไม่เจอเลย โอเคลุยตอนเช้าอีกทีนึง